ฮกกะสิมนน้ำสลกะสิพา คันแม่นป้าขี้อ่น บ่าวอีสานนี่กะสิเล่าทางซะแล้วพี่น้องเอ๊ะ <laughs> โอ้ตอนนี้มาเลาะเที่ยวชม สวนหมากท่านของ
บ่ทันสุก
พ่อหมอลำเฮาพี่น้อง หมอลำสุเพ็ญบุญสิงห์พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืมนี่ล่ะเพิ่นว่า
จะแม่นบุญ
โอ้ยผู้ฟังเอ้ยจังบากับผู้ฟังเอ้ยหันมาฟัง
สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รักหักแพงนะครับผมเมื่อนี้บ่าวอีสาน อาพาพี่น้องเฮามาเที่ยวบรรยากาศสดๆเนาะพี่น้องเนาะมาบ้าน อ่าคุณพ่อหมอลำเฮาคุณพ่อหมอลำสุเพ็ญนะครับ มื้อนี้นำมาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนั้นมาเยี่ยมยามถามข่าว ลมกับพัดดีคักมื้อนี้อากาศดีๆเนาะ หาทงไห้ทงหน้าแต่เบื้องตอนนี้กำลังเพิ่นพา หายางมึงเพิ่นเอิ้นว่ายางมึงทิวทัศน์ เนาะ อ่าคุณพ่อหมอลำสุเพ็ญ บุญสิงห์อ่าพร้อมโดยอ่าคุณแม่เพิ่นเนาะ ต้อนรับครับสู่เป็นอย่างดีมื้อนี้ไปหายางเบิ่ง อ่าทิวทัศน์ซะก่อน นี่ก็เป็น โอ้ บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ใส่โซลาร์เซลล์ พลังแสงอาทิตย์นะครับพลังแสงอาทิตย์นะพี่น้อง บริเวณของเพิ่น นี่นะครับ บ่แม่นหมอลำธรรมดาเด้พี่น้องหมอลำการเกษตร <laughs> เออนะครับ เอ่ออันนี้ก็คือ คอกฟางเพิ่นเนาะเป็นเถียงฟางพี่น้องเถียงฟาง เถียงฟางของคุณพ่อหมอลำเฮาโอ้คักหลายคักหลาย อันนี้ก็เป็นคอกงัว โอ้หาเบิ่งยากเด้พี่น้องบ่บ่ได้ทางบ่าวอีสานบ่มีแล้วคอกงัวคอกควายหายาก <laughs> เนี่ย อืมคอกวัวคอกควายนะครับอืม อืมโอ้ เนี่ย คัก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  นี่เป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง อันนี้โอ้นี่คอกคอกใหญ่อีหลีรอนี่ คน งัวก็งาม
มึงแน่โอ้ย ป่วยเนาะ คืองามแต่ลูกมันแม่ลูกมัน
พี่ดีเนาะ
อืม
อ่ามื้อนี้ออกมาหา เที่ยวชมหรือว่ามาถ่ายลิปซิงหมอลำ นะพี่น้องสืบสานมรดกตกทอดเพิ่นว่า หมอลำอีสานบ้านเฮา อ่ะอันดับแรกหารอเบิ่งวิวเขาก่อน <laughs> รอเบิ่งวิวอ้าว โอ้บักเทิกนี่งามคักเนาะนี่เนาะ
เออ
จักจักปีแล้วครับนี่
ว่าแต่สองปี
โอ้ใหญ่สองปีคนควายสองปีนะพี่น้อง
มึงแน่น้อยๆ
นี่น้องเพิ่น
อันอันอันตู้รู้นั่นว่าแต่ได้สองสามเดือนสามเดือน
อ๋อ
คือ
มีแต่ถ่ายเพื่อนนั่นถ่ายหลาย
อืม ขอกบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่จะแม่นอยู่แบบเพิ่นเอิ้นว่าอยู่แบบพอเพียงแบบ
เออพอเพียง
อ่าบรรยากาศโอ้ยดีหลายนะพี่น้อง อืมบ้านหมอลำคุณพ่อสุเพ็ญ
หน่อยบุญสิง
อ่าน้อยสุเพ็ญน้อยบุญสิงห์ อ่าหมอลำ แต่สมัยพุ่นละเนาะสมัย สี่สิบปีขึ้นหลังนี่พี่น้องเอ้ยนี่มาเพิ่นเอิ้นว่ามา รื้อฟื้นหมอลำ นี่ใบหมากเวอร์บ่เนาะนะใบหมากเน่า นี่เพิ่นเอิ้นว่าบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะพี่น้อง อืมอันนี้
หลายอยู่เอาบ่ไหวเลยเอาเอาออกให้ลูกผู้ละห้าตัวหกตัวได้เอาให้ลูก
อืมโอ้ นี่เนาะครับเขตแนวนี่ครับเนาะ เขตแนวน้ำนี่ อ่าบริเวณ
พูดแล้วทางมากพุ่นเด้
บ่ครับ
ทางมาก
พูนบ่ โอ้
พูดสวนมันขั้นสวนยางหน่อยม้วนหนึ่ง
โอ้บ่แม่นธรรมดานี่อัน อ่าหมอลำ สุเพ็ญเฮาเนี่ยบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเนาะอ่ะ จังได๋กับ
ไปย่างย่างย่าง
พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งทิวทัศน์ มีมีเพิ่นว่าสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาอีหลีนี่พี่น้องมีคอกวัวคอกควาย เพิ่นว่ามีคอกวัวคอกควายหน้าก็งาม ขี้ฝุ่นก็หลายเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง อ่ามี คอกฟางนำนะครับ อันนี้บริเวณสวน บริเวณสวน
น้องปลา
อันนี้โอ้น้องป่าตัวนี้โอ้
ครับ
น้องป่าธรรมชาติ น้องป่าธรรมชาติเนาะ
ก็มีอยู่ตามธรรมชาติละปล่อยแน่อยู่แต่ว่า
โอ้นี่เดี๋ยวเขาจะไข่เพิ่น
ใหญ่ก็มีบ่ใหญ่หัวใหญ่ไข่ หัวปลูก
อืม
ขาย
โอ้
เอออัน
โอ้น้ำ
ไป ไปนี่บ่หรือจังไดเนี่ยไปสวนท่าน
ฮะ
ไปท่าน
ป้า โหลดแต่แต่อันพอ
ท่าน
มัก
ถ้าพ่อสิพาไป
เพิ่นไปสวนบักท่านนี่ล่ะพ่อ
โอ้สวนฝ่ายมันบ่ฝ่ายนี่มัน
สวนท่านสวนบักท่าน
โอ้กรมท่านบ่ครับนี่
บักท่านนมสด
ท่านได้หัน
โอ้
แต่ว่านี่นี่เป็นสวนหนึ่งอ่ะสวนหนึ่งต่อกัน
ก็ได้ขาย
โอ
จักหน่อยเป็นหมากสิกินปานใดนี่
้ อืม เนี่ยสิได้กินอยู่ถ้าพอแล้วว่ะ
บักท่านกับบักท่านพันเพิ่นได้นี่
อืม เอาอันนี้คือ ทีมงาน อ่าบ่าวอีสาน เอส บี เอ็ม พี่น้องเอ้ยขาแหลงขาลายก็บ่หาเลาะเพราะว่าใจมาก <laughs> มาเห็นสถานที่มาเห็นบ้านคุณพ่อหมอลำกำลังใจหลายคือขาก็เดินคล่องแคล่วบาดท่านนี่มานี่เนาะพี่น้อง
เบิ่งได้แต่เนี่ยมันไม่มาในเมืองย่างบุญน่ะ
อ่า อันนี้ก็ น้ำหลังนี่ก็หมอลำ
ตะกี้ตะกี้สวน
บุญล้นพระกามาน้ำตัว
สวนอยู่ข้าบ่พอ
เออ อันนี้ต้นโอ้ต้นหมักซิดาโอ้ต้นหมักกันหมักพุทธา พุทธานมบ่ครับ
อันนี้เนี่ยบ่ทันให้กินเด้อเพราะว่าฉีดยาสองมื้อสิไปล้าง้
โอ
เดี๋ยวสิเอาไปสู่กินเด้อ
อ่าครับครับครับ
ล้างโอ้เก็บไปก่อนก็ได้เก็บไปก่อนก็ได้ใส่หมวกไปเลย
อ่า ห้วยแต่จังได๋มันท่านยังฉีดยาอยู่
บ่บ่ได้อยู่ผมฉีดอันนี้ละมื้อละ
บ่
ผมผมต้องฉีด
เอาล่างเนาะห้องกะล่าง
ครับครับกันแมลง
อืม ใส่สาย
ต่อมา
ท่านสามรถจำบ่
โอ้หมอลำหมอหมอลำธรรมดาพี่น้องหมอลำการเกษตร
ที่เฮาสั่งไปนี่เลย
เออ
คักๆเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เบิดแนว
นี่มันปล่อยน้ำมาอยู่น้ำไหลอยู่ โอ้
โอ้ยนี่ล่ะบักท่านนั่นตัวว่าเฮาสั่งซื้อ
ครับ นี่เป็นว่าวิถีชีวิต อ่าแบบเพิ่นเอิ้นว่าแบบพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ พอเพียง นอกจากนั้นก็ยังร้องยังรำสืบสานมรดกตกทอด เพื่ออยากให้ อ่าแฟนๆหมอลำเฮาได้ฟังเพิ่นว่า เนาะอืม เหตุการณ์ให้งานมาเมื่อยหดผักหดมีหด ต้นหมากไม้หมากตอกเรียบร้อยแล้วก็ มาร้องมาลำบาดนี้เนาะพี่น้องร้องลำ ให้หัวใจชุ่มชื่นเพิ่นว่า <laughs> คนคนไม่ขาดแคลนคนมากับแคน แคนกับหมอลำเพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้พายแคนมานำ <laughs> อยู่ในรถปุ่น <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ยนี่คือสวนหมากทัน หรือว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นพุทราพุทรา
มันขาดน้ำครับบ่ทันบ่ทันนั่นนี่ปาน้ใดมันบ่ทันได้ปีกว่าๆ
โอ อันอัน อันคุณพ่ออัน
ครับ
อันอันปลูกปลูกปลูกโดนแล้วบ่ครับนี่
ได้ปีปีปีกว่าครับปี
ปีกว่า
ครับครับบ่ทันพอสองปี
โอ้
ครับแต่ว่ามันขาดการบำรุง
อืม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 
นี่คือบัดนี้ผมกำลังสิเอาน้ำมาแล้วก็สิเอาปุ๋ยมา
ครับผม
เออก็สิดีกว่าเก่าอยู่เดี๋ยวนี้นั่น้
โอ
พอได้เก็บกินซื่อๆบ่ทันได้ขายดอก
ครับครับ เออกำลังเนาะครับเนาะโอ้คันแม่นว่าอันปฏิบัติพ่อ นั่นคักแท้ได้นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่นก็สิงามกว่านี้อยู่น้ำผมบ่ทันได้
อันนี้ก็สวนยาง
เอามา
มีครบพี่น้องเอ้ยผลหมากรากไม้
แต่ว่า
สวนยางก็อยู่ในนี่ สวนหมากทันก็อยู่ในนี่ โอ้คักหลาย
พุ่นพุ่นสวนหนึ่งครับไปสวนนั่นเก็บสวนนั่นน้ำ
อืม เป็นบอกง่ายๆว่าพี่น้องเอ้ยบุพเพสันนิวาสได้ร่วมกันจังได้มาหากันเพิ่นว่า เนาะ อืม จังได้พ้อกันเพิ่นว่าโอ้อันนี้ล่ะเพิ่นว่า อ่าชีวิตหมอลำชีวิตศิลปิน อืมคือจังไตขอบดงโง่โค้งเข้าใส่กัน
ละร้อย
กันบ่เนาะพี่น้องครับ ตอนนี้หาชมหาชมหาเลาะชมเพิ่นมี เพิ่นมีทีมีทางคือว่าล่ะเนาะ
กิโลละบ่แม่นน้อย
อืมโอ้
ไปนี่นอลัดไปนี่นอมัน
ครับ
ลัดไปนี่นอง่ายนอ
อ่ารับไปนี่ก็ได้ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาแต่ก่อน
เอาใส่
แต่ก่อนเคยเคยแต่ไปหา แต่ก่อนมันเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องบ้านบ่าวอีสานก็เดี๋ยวนี้บ่มีป่ามีดงเนี่ยเบิดแล้วมีแต่ป่ามันป่ายางไปซั่นนะครับอันนี้เพิ่นยังว่ามัน ยังมีสวนมีหยังมีหยังให้ได้ เบิ่งอยู่ เนาะพี่น้องอ่าตอนนี้ก็ขึ้นโนน <laughs>
ไปใส่ได้เนาะ
ตอนนี้ขึ้นโนนนะครับขึ้นโนน อ่า โอ้นี่เด้ปอง ปองดีขนาดตัวนี้ นะ
ประสงค์แล้ว
ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดานฮอดนี่เพิ่นยังว่าเด้
แม่น
อ่าใจประสงค์ ในถ้ำกะกลหา เอา พี่น้อง อันนี้ก็คืออีก อีกแปลงหนึ่งว่าความในบ่นอกบาทนี่
นี่แปลงหนึ่ง
แต่แปลงนี้ก็มักท่านที่กันเนาะครับเนาะ
แม่นผมเอาน้ำจากนี่ไป ขุดกระบะเดี๋ยวนี้
เขาก็งามงามเขาก็ได้นอกเป็นตัวเพื่อ
อ๋อ บ่เข้าไปแล้วผมข้ามบ่ได้ดอก
จะหาบ่ได้
ผมเออสิย่างเลาะพี่ละมันบ่ได้ดอกขามัน
ย่างเลาะ
มันเจ็บ
ย่างเลาะ
อ่า พุ่นตัวฮอดพุ่นบ่แม่นกบบักท่านหมด
ครับคุณบุญเขตคุณลงน้องน้ำ
หลอดบ่ได้
โอ้โอ้
ขึ้นป่ามัน
กว้างกว้างอ่ะบ่เป็นหยังซ้ำนี่ก็ดีแล้วพ่อเอ้ย
เออ
สุดยอดแล้วโอ้คักหลายนี่พี่น้อง โอ้หมักทัน
ม่วนงามได้นี่ม่วนนี่
เออสั้นนมไข่มัน
งามมันไก่น้ำเนี่ย
ครับ มักน้ำคือกันบ่นี่
มากมากมากเลยนี่มันดินผมมันแห้งเนี่ย
โอ้
ดินแห้ง
เว้ยบ่เอาน่ะมาลองมื้อนี้พออัน
ยามฝน
แม่น
ไอ้ไอ้ไอ้หยังก็อัน อินทผลัมน่ะมาลองนะจักสองสามต้นนะครับ
แม่นอยู่
ผู้สิมากินประจำคือผมล่ะ
อินโดอินโดอยู่หุ่น
ฮะ
เขาปลูกอยู่ลูกปลูกอยู่ทุเรียนก็มี
บ่
แม่น
เออ
นี่
หมากอินทผลัมหมากบักเป้งใหญ่นั่นน่ะ
มาเป่งใหญ่
ครับ
แม่นแม่น
โอ้
โอ้ยเขามานี่บ่ได้บ่ไปพุ่นเด้อไป
มันเข้าจังได๋มัน
นี่เด้นี่นี่
คนขัดขาที่ล่ะ
เอาได้อยู่บ่
คัดได้อยู่นี่โว้ยเฮ็ดคือซื้อเลย
อ่ะ
อ๋อเออแม่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำผู้ไปหาเราบ้าน
เดี๋ยวนี้ โอ้
เออป้าเราเราเป็นป้าเราเป็นเอื้อยดอก
นี่รถความรถ ความรถ
เฮาขาขึ้น
มึงได้เถิดเด้อ
เอาเอาความรถเอา
เออ ระวังได้สนนะ <laughs> ข้างหลังข้างหลังเด้อนี่ข้างหลัง
เอา
ได้บ่เนาะเบิ่งเบิ่งเด้อเด้อ
เออ
เอาแม่ใหม่
เขาว่าใจประสงค์แล้วเขาว่า
เออใจประสงค์เลยจะว่า
เออเอาเอาเอา
เบิ่งเด้อกอดิ
บืบื
อ่ะ
บืนนี่
เออ
โอ้ย
เอา
อาขาขึ้นเลย
ขาขึ้น
เอาเด้ยังเออ
เอ
เออ
อเอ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 อ
โอ้โอ้
โอ้
เอา
ดีตับคือดีไปถึงว่าเนาะ
ใส่ผสงแล้ว
เออ
ลวดน้ำก็ยังรอด
ลวดน้ำก็จะยังรอด
ใจ
ยังรอดแล้ว
เออได้ทำกับก้นหาปลาขี้อ่นก็ข่อยกะจิทางมันยังว่าเนาะ
เก็บเอาเด้อเห็ดเด้อนี่เด้อ
จ้า
ม้วนนี่แต่บ่ทันแซ่บปานใด้นี่
โอ ยพี่น้องเอ้ย จะแม่นเพิ่นดีหลายเนาะพี่น้องโอ้หล่นพร้อมเท่าเท่านี่หล่นสอง โอ้โอ้
บ่ไม่บ่นี่
นี่มันหล่นมันหล่น ตอนนี้เพิ่นพาส้มสวนหมากพุทราหรือว่าหมากท่านเนาะพี่น้องเนาะ
มันใบมันโดนเยอะแต่ว่า
อืม
น้ำ
พาหาเลาะส้ม
น้ำม่วนนี่
ป่าน้ำ
มันขาดน้ำเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อ
ครับครับหน่วยเหลืองๆแดงๆเฮาเก็บโอ้ย
อืม
จะเป็นบุญหลายสายยาวได้มา
บุญหลายสาย
พบมาพอเนาะ
พบมาเพาะมาห่วมกันเนาะเนาะพี่น้องก็จะเป็นดีมกดีใจเพิ่นว่า อันใจประสงค์แล้วยังเนาะ ยังปลาขี้อ่อนมาลูกข่อยกะสิทางนะเพิ่นว่าจังได๋ก็คือ
จักก็บ่ได้
โอ้ ฮกกะสิมนน้ำสลกะสิพา คันแม่นปลาขี้อ่น เบาอีสานนี่แค่สิเล่าทางซะแล้วพี่น้องเอ๊ะ
อย่าพาดูไปตากมอกเลย
<laughs> โอ้ตอนนี้มาเลาะเที่ยวชม
ไปตากมอกเลย
สวนหมากท่านของ
บ่ทันสุก
พ่อหมอลำเฮาพี่น้อง หมอลำสุเพ็ญบุญสิงห์พี่น้องเอ้ย
กินอึดอยาก
โอ้ย
อืมนี่หลายเพิ่นว่า
จะแม่นบุญ
พอได้กิน
อาย
หลายสายยาว
พอได้กิน
อืมว่าสิมาหลายเทื่อแล้วพี่น้องมาบ่ฮอดมาเพราะว่าทางโอ้ยมายากหลาย
อื
<laughs> อันขั้นเพิ่นบ่ไปหับก็มาบ่ได้เด้บ่ฮอดเด้นี่
ม
น้อง
เออโอ้
น้ำจังซี่แหล้วมายามมาหยัง
อันอันอัน พุทธานมบ่ครับนี่แม่นบ่
แม่นุ่มสด
โอ้
ซานมสด
คักหลายคักหลายโอ้ย
อันนี้บ่ทันหวานปานใดดอก
มันยังบ่ทันปานใดเนาะครับบ่ทันบ่ทันตรง ซับปีนี้ก็ได้ใบได้ปีใดบ่ครับ
ได้ได้ครับได้ได้ มันสิเป็นหยังเฮา
ย้าน
มันบ่หวานเฮาก็ทิ่ม
ห่วย จังแล้วว่ามันบ่ทันอันนั้นโอ้ย
ของเฮาบ่ได้ซื้อเด้ เฮาบ่ได้ซื้อบ่สิได้ดอก
สุพ่อเพิ่นนอนอยู่ไร่อยู่นาเด้อเนาะอืมแต่มันซ่อน ฮะ บ่ได้ฉีดยาบ่แถวนี้ กินได้อยู่บ่นี่
ได้อยู่อยากให้ล้างซะก่อนเพราะว่า
อยากลานี่ก่อนพอวะ
บ่มันก็บ่เป็นอันนี้ดอกแต่ว่า
เอ้า
ย่านเนาะ
เออแม่นอยู่
บ่เป็นหยังดอก
อืม
ว่าปุ๋ย
นี่บ่ซื่อๆ
ทางใบ
เสียมึง
แต่ก่อน
แต่ว่าจะฟ้าวนี่หลายมายามกันก็สิเบื่อเมา
เสียม
บ่ถึงตายดอกแต่ว่า
โอ้ว่าสิว่าว่าคือเป็นจังซี่ติ
เป็นจังซี่
คือเป็นจังสีเซ่ๆบ่
เออม่วนว่าสิฟ้อน
โอ้ย
เข้ากันมาเป่ากันเด้
นี่มันหล่นนี่มันหล่นครับ
น่ะล่นล่ะเด้นี่บ่มีไผมานี่
เออ เออหล่นอีหลีอู้
นี่ม้วนล่นนี่แซ่บนี่ไปล้างซะก่อน
ครับ
จังเฮ็ดคักๆนั่นเด้อนั่นอาจารย์เอา
นี่เนาะครับเนาะ อันนี้คือนี่พี่น้อง อย่างนี้ครับต้นตำๆพี่น้องเอ้ยนี่ ปิดเอาได้เปิดสดๆใหม่ๆเลยสดๆนะครับ อ่าพุทพุทธานมชานมเลยพี่น้องเอ้ยพุทธานมไข่ แต่ก่อนเห็นแต่ทั้ง ทั้งเหนือนะพี่น้องทั้งเชียงใหม่ทั้ง อ่าเด่นชัยทั้งนั้นแต่ว่า
แปดสิบเก้าสิบสอง
ทางภาคอีสานเขาก็มีเด้อพี่น้องเด้อฮะ
หลายคนมัน
อืมโอ้ยจำนี่ก็
เออเอาพ่อได้กินได้อยาก
นี่ล่ะล่ะ
โอ้พุ่นฮอดห้องฝายบ่คะแม่นอยู่บ่พุ่น
พูดแล้ว
แม่นครับแม่นลง
โอ
ลงไปพูดแล้ว
ลงฮอด
้ย
ฝายเลยครับ
อัน
ฟาดลงกัน
ปลามันพูดแล้ว
เออฟาด ก็ภาคมัน
คันทางเหนือเขาก็เอิ้นพ่อเลี้ยงสุเพ็ญนั่น <laughs> อ่าทางเฮาก็เอิ้นอันหมอลำเสียหมอลำซะเนาะพ่อเสียหมอลำหมอลำการเกษตรพี่น้องเอ้ย
หมอลำกันกับ
หมอลำการเกษตร
บ่แม่นว่าสิร่ำสิรวยดอกโอ้
เสเออเศรษฐกิจพอเพียง อืม เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องเอ้ย
พวกเนี่ย
ว่าจังไดเนาะ
เศรษฐกิจพอเพียง
ความม่วนความบันเทิงตัวเนาะพ่อเนาะ
มีความ
เท่านั้นแล้ว
มีความเพิ่นเอิ้นว่ามีความสุข
เข้ามาแหละ
มีความสุขที่เฮามีอัน
เออ
เพิ่นเอิ้นว่าภูมิใจในสิ่งที่ตนมีนะพี่น้องเอ้ย
เออตนมี
อืมแล้วก็บ่แม่นว่าสิได้พ้อกันไปโลดได้พี่น้องบ่มีบุญต่อกันบ่
ว้ายแม่น
เออบ่เคยมา
บ่ได้พ้อกันเด้อนี่ อ่ะไปทางพี่ไปทางนี้โอ้ย
จนมาเฒ่าปานนี้ล่ะ
คันบุญบ่ฮอด
ที่ทางกว้างขวาง
บ่ฮอดก็มาเที่ยวสิได้พ้อกัน
หายากอยู่เด้
อืม
คิดแต่ว่ามือกล้องกับเจ้าของนี่ล่ะเดี๋ยวนี้
เออเจ้าคอย
คันมีมีมือกล้องเองค่ะอยู่
ที่เขาเสียน่ะค่ะ
ฮะ
หาก็เอามา
แต่ว่าลมลมก็แรงนะพี่น้องลมก็แรงนะครับลม อันนี้เพิ่น
สาวสา
ลมซาสาวหมอลำคักคักมาเนี่ย
สาวหมอลำมาหาเบิ่ง
<laughs> ลมซาสาวหมอลำ อ่าลมซาบ่าวอีสาน
เออ
ลมซาบ่าวอีสาน โอ้อันนี้ก็
สาวสามาส่งสวนส่งหัว
มา
อันนี้
วันจังไงมาเบิ่งน้ำมาเบิ่ง
อันนี้เป็นเป็นสวน
เบิ่งบัวยามนั้น
สวนพี่น้อง อันนี้เป็นสวนมันสำปะหลัง นะครับทางโล่งเนี่ยก็จะเป็น ยูคาลิปตัส นี่บรรยากาศนะครับว่า บ่าวอีสานพาเลาะเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อบ่าวอีสานพาเลาะ บ่าวอีสานพาเลาะนำหาหมอลำ <laughs> นำหาหมอลำโอ้ยจะลมพัดลมสิเสลม ลมพัดกองโอ้เอา
ให้เด้อเดี๋ยวมันจะใส่ยังโอ้ย
ฮะ ยังบ่ กล้วยกล้วยกล้วย
หมากอันนั้นเอาไว้ก่อนหมากอันนั้น
ว่าสิกินได้เลยนี่กำแล้วกำอีกว่าสิกิน
มาข่อยสิใส่ก็ได้
อืม
สิถือให้
ครับเดี๋ยว ไปละพอหมอลำจะเป็นไปแล้วครับ เลาะน้ำไห้น้ำทงน้ำทาเมื่อไหร่กะ ล่ามตี <laughs> นั่น
ย่ามตัวนี้แม่นเบิดนี่
โอ้ครับ
โอ้
พูด
ไอ้ก้อนเอาไม้
ไม่ไล่
น้ำใหม่อะไรก็มีน้ำใหม่อะไรก็มี ครบสูตรของเรา
ไว้คัดยางก็ไม่สมยางก็ไม่เอาเมื่อได้
โอ้ อันนี้เป็นหนองบัว เป็นฝายเป็นบึงเป็นหนองบัวพี่น้องเป็นหนองบัว
น้องบัว
นะครับหนองบัวหนองป่า
มาหมกบัว
อืม
นี่ผมผมดึงตัวนี้ขึ้นนี่
น้ำนะวะครับ
ครับเดี๋ยวนี้นั่นผมบ่ได้นี่
โอ้ยน้องบัว
ใส่
ผมเนี่ย
ใส่พลังอาทิตย์เท่านี้แหละที
บ่บ่ครับตัวนี้ตัวนั้นใส่พลังแสงอาทิตย์ตัวนั้น
โอ้
ได้อันเครื่อง
อ๋ออันนี้ใส่เครื่อง
ตัวนี้ใส่
อันนี้
ปั่น
เครื่องครับดึงขึ้นพุ่นนี่บ่อนทางเข้ามา
อู้มันไม่ธรรมดาลงทุนหลายพี่น้องลงทุนหลายอยู่
เออเครื่องแต่งอืม
ในหนองบัว
เรื่องพ่อค่ะพ่อ
หนองบัวหมากบัวกินบัวกินหมากพี่น้อง
พ่อหมอลำนี่โอ้เศรษฐกิจรับเรื่องพ่อค่ะ
ยามนั่นดอกกับหมากงามงาม
จาก เออเนาะ
อยากให้มาถ่ายวิวตัวนี้นี่
พุ่นละเดือนเก้าเดือนสิบพุ่นละ
หนองบัว
เออ
หนองบัวพี่น้องหนองบัวโอ
ว่าได้มาแล้วก็สิ้ได้มาอยู่ดอก
มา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 เยี่ยมมายามกันมันบ่ไกลได้ลัดมานี่
กุ้งก็เป็นตะหลายหอยก็เป็นตะหลายเนาะกุ้งเนาะ
เออเออนี่นี่นี่
โอ
หอยก็บ่แม่นหลายประตูบ่หอย
้
กะที่บ่หลาย
ตัวนี้
หนองบัว
ปานใดเดี๋ยวนี้มันเขาเก็บไปขาย